ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหง็มและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย วันนี้มา Happy Chinese Year นะครับ เจ้านายสวัสดีครับ
ปูนปูน
ขอบคุณครับปูนปูนอย่างนู้นเลยครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับได้มีการกล่าวถึงผลงานของสมาคมชาวไทยเชื้อสายจีน และก็แสดงความขอบอกขอบใจจากทูตจีนที่ประธานาสีจิ้นผิงมาประชุมเอเปกของเรา ตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านอมรนะครับอยากให้ท่านสรุปบรรยากาศของวันนี้ฟังหน่อยครับ
วันนี้ที่ ที่ วันนี้ที่ เอกอัครราชทูตเนี่ยยังไม่มีก็ คนที่สองใช่ไหม เปรียบเทียบแล้วเป็นคนที่สองที่ เป็นตัวแทนของชาวจีนอยู่ นะฮะการที่ สมัยห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย คนไทยเชื้อสายจีนอยู่อยู่เมืองไทย เขาไม่เรียกคนไทยเชื้อสายจีนเขาเรียกไอ้เจ๊ก ไอ้เจ๊ก นะฮะโดยที่จากนั้นเนี่ยแผ่นดินจีนเนี่ยเติบโตขึ้นมาแล้วก็ผมทำความเคลื่อนไหวที่ถนนเยาวราช ใช้คำว่าชาวไทยเชื้อสายจีนจากนั้นมาเนี่ยคนจีนกับคนไทยก็จะรักกันมากๆนะฮะก็จะไม่เคยมีเรื่องเมื่อก่อนสำล้อกับ รถเจ๊ก ตีไล่ตีกันแต่จากนั้นลกลากจากนั้นก็ ผมไปทำแล้ว ไทยจีนเป็นพี่น้องกัน
ครับ ท่านประธานาสีจิ้นผิงนะครับได้มาเยือนเรามาต่อประชุมเอเปก ทางสมาคมได้มีบทบาทอย่างไรบ้างครับ
อ๋อทางเราเนี่ยแล้วก็ร่วมกับดร.แสงชัยกับหลายๆสมาคมต่างๆเนี่ยก็ช่วยกันที่มีตำแหน่งอยู่ในสังคมจีนเนี่ยก็ช่วยกันจัด ตั้งแต่ ลงจากสนามบิน นะฮะมาถึงนางเลิ้งก็มีคนต้อนรับจาก สภากับ ถึงสนามบินก็มีนักเรียน ที่ดร.แสงชัยเกณฑ์ไว้เมื่อตัวเล็กๆเราก็จะฝึกให้รู้ว่านั่นแหละคือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะฮะที่มีความช่วยเหลือกับประเทศไทยไทยจีนเป็นพี่น้องกันเพราะว่าไทยกับจีนเนี่ย คนต้องเข้าใจ แผ่นดินก็เชื่อมกันเราเดินข้ามไปทางเมืองจีนไม่ต้องใช้รถก็ได้ ไม่ต้องใช้เครื่องบินก็ได้โดยที่ผ่านไปได้
ผลงานที่ผ่านมาสมาคมได้ทำอะไรให้เกิดความเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างทั้งสองประเทศและในอนาคตต่อไปบ้างครับ
เราต้องช่วยกันเพราะว่าเรามีอะไรเนี่ยเราก็พยายามไกล่เกลี่ยให้ ทุกทั้งทุกฝ่ายทั้งจีนด้วยกันทั้งไทยจีนด้วยกันก็ไกล่เกลี่ยให้ ปรับความเข้าใจแล้วร่วมกันฉลอง ทำความดีให้กับ สมัยรัชกาลที่เก้าเพื่อที่จะให้ ประเทศไทยมีความสงบรักกันเห็นหรือเปล่าครับไทยจีนเนี่ยรักกันมากปัจจุบันนี้
ท่านครับใน ท้ายนี้นะครับในโอกาสที่จีนเปิดประเทศเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาจะถือว่าเป็นนิมิตหมายเป็นโอกาสดีสำหรับชาวไทยไม่ว่าเชื้อสายจีนหรือเชื้อสายอื่นอย่างไรบ้างครับมีคติอะไรบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าอย่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชาวจีน มีพี่น้องอยู่ที่เมืองไทยแทบทั่วแผ่นดิน ก็มีญาติกันทุกคนมาเยี่ยมญาติมาเที่ยวมาอะไร ก็เป็นประโยชน์กับประเทศไทย นะฮะก็เมื่อก่อนเราจีนเนี่ยมันไม่มีอะไรเราต้องส่งเสื้อผ้าเก่าๆไปให้เดี๋ยวนี้เราต้องไปขนเสื้อผ้าใหม่ๆกลับมานะครับปัจจุบันนี้เราไปซื้อเสื้อผ้าจากจีนมาเมื่อก่อนเนี่ยคนจีนมาขอเสื้อผ้าไป ห้าสิบปีที่แล้ว
ห้าหกสิบปี
จำได้ไหมฮะเราต้องแบกของขี่จักรยานไปให้อะไรไปให้เดี๋ยวนี้
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งอะไรเนี่ย รวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยส่งไปให้ด้วยเดี๋ยวนี้เราต้องไปขนทั้งนู้นกลับมานะครับ
บรรยากาศของเยาวราชเป็นไงบ้างครับในยุคที่เมื่อก่อนของเรานะครับเสื่อผืนหมอนใบ
ครับ
มาที่เยาวราชแล้วสร้างเนื้อสร้างตัว ปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อน ที่มาจากซัวเถาเนี่ยโดยที่ แผ่นดินแยกเลยแห้งแล้ง นะฮะที่แม่ผมเล่าให้ฟังว่า ร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยเปรียบเทียบถึงเดี๋ยวนี้ร้อยกว่าปีแล้วก็แผ่นดินทางซัวเถาแยกหมดต้นไม้ล้มตายหมด จากนั้นเนี่ยทุกคนต้องวิ่งหนีออกจากประเทศไม่มีอะไรจะกินแม้กระทั่งหมาตัวเดียวเดินอยู่ข้างถนนยังไม่มีเลยนะครับก็ ก็มาที่เยาวราชเพราะว่าเยาวราช เป็นคนจีนที่เยอะที่สุดที่อยู่ที่เยาวราชก็มาขึ้นเรือที่ลงที่ แถวบางรักแล้วก็ก็ทยอยมาอยู่ที่เยาวราช ครับ
ปัจจุบันนี้ก็มีความเชื่อมต่อระหว่างจีนยุคปัจจุบัน
ครับ
กับยุคอดีตอย่างไรบ้างครับ
ก็ปัจจุบันนี้เนี่ยจีนเนี่ยพยายามมาช่วยไทยแทบทุกอย่าง นะครับ ใครจะมาทำอะไรรังแกคนไทยเชื้อสายจีนไม่มีละไทยก็ช่วยจีนจีนก็ช่วยไทยช่วยกันอยู่ตลอด
ขอบพระคุณครับในวาระดิถีที่ ตรุษจีนนี้อยากจะพูดอะไรกับชาวไทยหรือสายจีนและพี่น้องชาวไทยบ้างครับ
อ่าให้คนนี้
<coughs> ก็ในวาระที่เป็น ปีใหม่เพิ่งจะผ่านไป แล้วก็เป็นการต้อนรับตรุษจีน ก็ขอให้ พี่น้องชาวไทย ชาวจีน หรือทั่วโลกทุกคนนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา ทำธุรกิจก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครอบครัวมีความสุข เฮงๆ แล้วก็รวยๆค่ะ
มี
สวัสดีครับครับ
มีผลงานอะไรบ้างครับสำหรับสมาคมของเราและทางจีนชื่นชมอะไรในตัวคนไทยบ้างครับ
อ๋อเป็นเป็นคำถามที่ดีมากครับ พวกเรานั้นเนี่ยนะไม่กล้าพูดว่าเป็นผลงานนะฮะเราถือซะว่าเป็นหน้าที่นะซึ่งเราเป็นชาวจีนในอันหนึ่งเดียวเนี่ยนะฮะและประเทศ จีนเนี่ยเขาก็ ถือว่าไทยและจีนก็เป็นพี่น้องกันเพราะเนื่องจากคนจีนเนี่ยอยู่ในทั่วโลกนี้ประเทศไทยนั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นประชากรที่เยอะที่สุดนะของคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้น พวกเราไม่กล้าว่าเป็นผลงานแต่พวกเราถือซะว่ามีหน้าที่ที่จะพยายามที่จะสร้าง เอาประวัติศาสตร์และของวัฒนธรรมที่ห้าหกพันปีที่มานั้นเนี่ยนะมาถ่ายทอดแล้วก็มาให้เนี่ยนะคนไทยเชื้อสายจีนนั้นเนี่ยให้เขารับรู้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ที่ยากมากที่จะมีคนที่จะมาเล่าสู่กันฟังว่าตอนนั้นมันลำบากยังไงแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยความเจริญความก้าวหน้าความเนี่ยนะอยู่ในเวทีโลกนั้นเนี่ยนะมันมีความหมายกันยังไงซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของ สมาสมาคมของพวกเรานั้นเนี่ยจะต้องถ่ายทอดแล้วก็จะต้องแจ้งต่อๆไปให้ลูกหลานเราเราได้รับทราบว่าเดี๋ยวนี้คนจีนนั้นเนี่ยนะกับคนไทยมันไม่ได้แตกต่างกันอะไรแต่ว่ากับประเทศจีนนั้นเนี่ยนะย่อมต้องเข้าใจว่ารากของเรานั้นคือมาจากประเทศจีนทั้งสิ้นถึงจะเรามีวันนี้อยู่ที่นี่แต่เราก็จะไม่มีการลืมเราก็จะสร้างในสิ่งที่ที่วัฒนธรรมที่ดีๆนั้นเนี่ยให้กับประเทศไทยนั้นให้เขามองถึงคน คนไทยเชื้อสายจีนหรือคนจีนนั้นเนี่ยนะมีวินัยและมีระเบียบระบบในการที่การเป็นอยู่และทำการค้าอย่างบริสุทธิ์สิ่งที่เหล่านี้เป็นสมาคมที่พยายามที่จะผลักดันครับ
ท่านทูตได้ฝากคำคมคำพูดอะไร ดีๆ ความหวังอะไรดีๆสำหรับพี่น้องชาวไทยบ้างไหมครับ
อ๋อ พี่น้องชาวไทยนั้นเนี่ยนะเราคนจีนอยู่ที่นี่ก็เปรียบเสมือนเป็นคนไทยหมดแล้วนะฮะเพราะว่าคนจีนแต่ว่านามสกุลเป็นคนไทยหมดอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นพี่น้องกัน ความหวังนั้นเนี่ยนะพวกเราร่วมกันเพราะฉะนั้นเรายึดถือความสามัคคีและความรวมตัวเป็นอันหนึ่งเดียวนั่นแหละคือเป็นหน้าที่ใหญ่ที่พวกเราที่จะต้องสร้างและจะต้องทำให้มันได้สำเร็จครับ
สักครู่นี้ท่านพูดว่าขอทำอย่างอื่นก็ได้นะฮะไม่เป็นไรนะฮะที่ว่าจีนเทาอะไรเขาห่วงใยตรงนี้ไหมกลัวกลัวไหมว่าอ๋อพี่น้องชาวไทยอย่าอย่าเข้าใจผิดจีนมันส่วนใหญ่นะ
<laughs> คงคงไม่ได้
ขนาดนั้นนะฮะ
เอ่อ เอ่อไม่ได้เอ่อคิดว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะผมคิดว่าความคิด นะฮะมันย่อมเนี่ยแตกต่างกันได้แต่ความเอ่อเป็นอยู่นั้นคงไม่อยากจะแตกแยกกันนะฮะนี่คือสิ่งที่สังคมพวกเราน่าจะรู้และน่าจะต้องเข้าใจครับ
นัยยะของตรุษจีนปีนี้
ครับ
น่าจะมีนัยยะสำคัญอะไรระหว่างไทยกับจีนบ้างครับ
อ๋อครับก็เป็นสิ่งที่ที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงมากนะฮะหลังจากที่โควิดไปแล้วสามปีแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปี เปลี่ยน ในปีพศสองพันเนี่ยนะ ยี่สิบสองแล้วมาเป็นยี่สิบสามต้องมีอะไรที่ดีๆแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็จะต้องใหม่ๆอยู่เสมออย่างแน่นอนครับส่วนประเทศจีนนั้นเนี่ยเขาก็ให้นโยบายพยายามที่จะช่วยเหลือประเทศไทยของเรานั้นไม่ว่าเนี่ยนะในของอุตสาหกรรมเกษตรหรืออุตสาหกรรมเนี่ยนะพวกไฮเทคทั้งหลายเลยประเทศจีนพยายามที่จะให้ความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยอยู่ในอาเซียนเป็นผู้นำของอาเซียนนั้นจีนเขามองความสำคัญมากยังไงยังไงประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยอยู่ในสายตาของประเทศจีนนั้นไม่ไม่แพ้ใครแล้วก็ไม่หย่อนแล้วเขาก็ไม่ปล่อยครับหวังว่าไทยจีนนั้นเนี่ยนะจะต้องเป็นอันหนึ่งเดียวพร้อมทั้งเนี่ยนะฮะเขาจะช่วยเหลือพวกเรานี่ทุกสิ่งทุกอย่างยิ่งเฉพาะปีนี้ขึ้นมาแล้วประเทศจีนนั้นเขาขาดอาหารการกินเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมพืชผลของเราประเทศไทยนั้นน่าจะดีในการที่จะส่งออกให้ไปที่ประเทศจีนครับ
มากครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ ยูทูบ ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน